อยากไปแท็กเดย์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ เรา nowmaytravel นะครับผมคลิปนี้เราจะมาแจ้งทุกคนว่า อยากไปแท็กเดย์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ อันดับแรกต้องมีเงินเตรียมตังไว้ครับทุกคน เตรียมตังเลยอันดับแรกๆ เตรียมตังยังไงไปแท็กเดย์ก็จะมี ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่ามีอะไรบ้างครับทุกคน ก็จะมีค่าลงสนาม มีค่าชุด มีค่ารองเท้า มีค่าถุงมือ หรือว่ามีค่าแพ็กเกจรวมว่าจะมี ขับกี่วันนะครับ ก็จะมี1วัน2วันนะครับ ในการขับแท็กเดย์รายละเอียดก็ประมาณนี้ที่ขึ้นให้ดูเลยนะครับ อันดับที่2นะครับ อันดับที่2แน่นอนครับ คุณต้องมีรถ ถ้าคุณไม่มีรถ คุณก็ต้องไปเช่ารถก็เสียตังค์เพิ่มไปอีกครับ โอเค เดี๋ยวแวะซื้อข้าวแป๊บนึง นี่ถุงกี่บาทครับ
20ครับ
เอาถุงหนึ่งครับ
มีเกี่ยววางข้างใน
อ๋อครับผมไม่เป็นไรครับ โอเคเรามาต่อกันเลยครับ <laughs> อันที่สองมีรถนะครับ มีรถนี่ก็คือรถที่เป็น R Series หรือว่าที่เป็นสาย Racing นะครับ เป็น Naked ได้ไหม เป็น Touring ได้ไหมที่ไม่ใช่สปอร์ต ผมแนะนำว่าถ้าจะไปจริงๆให้เป็นรถ Naked ที่จัดทรงให้เป็นทรงสปอร์ตแล้ว แล้วก็เป็น รถสปอร์ตที่จัดทรงก็คือถอดพักเท้าเตรียมรถให้เป็นอยู่ในสภาพ ขับแข่งได้ หรือว่า sport racing แบบนั้นจะดีมาก ไปจัดทรงรถผมกันเลยนะครับ cbr 650R นะครับ ไปจัดทรงกันเลย โอเคครับผมพูดถึงเรื่องการเตรียมรถนะครับ เตรียมรถ เตรียมเสร็จแล้วก็ต้องมาไล่น้ำยาหม้อน้ำเอ่ยมาไล่พวกน้ำมันเบรก setting ดีๆนะครับ กับระบบเบรกระบบหม้อน้ำแล้วก็ ดูพวกโช้คพวกอะไรด้วยนะครับ โช้คหน้าโช้คหลังว่าในการ setting รถเนี่ย มันโอเคไหมนะครับ ประมาณนี้ ผมก็จัดทรงเรียบร้อย แล้วก็เอาเข้าไปให้ทางร้านชัยสวัสดิ์มอเตอร์ไบค์ดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าผมไปกับ แท็กเดย์ทริปนี้ไปกับชัยสวัสดิ์มอเตอร์ไบค์นะครับ ผมต้องขอขอบคุณทางพี่อะตอม แล้วก็ทางชัยสวัสดิ์มอเตอร์ไบค์มากๆนะครับ ที่มีที่นั่งให้ผมไปใน track นี้นะครับ เพราะว่าในการที่จะไป track day ได้แต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมากขนาดนั้นนะครับ ทุกคนมันต้องมี peak มีอะไรเขาก็จะมีทีมงานที่จะจัดเตรียมไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมออกรถกับบิ๊กวิงขอนแก่นนะครับ ออกรถมา หลายปีแล้วละ5 ปีกว่าๆ6 ปี ตั้งแต่คัน CBR 500 มา แล้วก็มา 650 แล้วก็ 6-7 ปีแล้ว ผมยังไม่เคยได้ไปทริป แท็กเดย์กับของ Big Wing เลยนะครับไม่มีโอกาสที่จะไปได้เลย แต่ชัยสวัสดิ์นะครับ ผมก็ ให้เขาพาไปเขาก็สามารถที่จะมีตั๋วมาให้ผมไปแท็กเดย์ได้นี่ก็ขอขอบคุณชัยสวัสดิ์มอเตอร์ไบค์จริงๆนะครับเน่ อวยกันนิดนึง <laughs> หลังจากนั้นผมก็จะเอารถไปฝากที่ร้านแล้วก็ให้ร้าน setting พวกน้ำมัน น้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ให้เขาเช็คดูอีกทีนึง เพื่อที่เราจะไปขับในสนาม แล้วก็ใช้ความเร็วสูงมากๆ เป็นเวลาต่อเนื่องนะครับ ในหลายๆ รอบเนี่ยเราก็จะให้เขา setting เพื่อที่จะได้ ปลอดภัยกับผู้ขับขี่ แล้วก็ปลอดภัยกับเพื่อนร่วมสนามด้วยนะครับ ประมาณนี้ ทางร้านก็จะ shift รถผมไปกับ รถสไลด์นะครับ ขึ้นรถไปเราก็จะไปเจอกันที่สนามกันเลยนะครับ โอเคใครที่อยากไปแท็กเดย์นะครับ ก็หาช่องทางสามารถหาช่องทางได้ประมาณนี้นะครับ ซื้อรถกับชัยสวัสดิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 650 500 หรืออะไร ในบางรุ่นที่เขาจัดกำหนดให้ ล่าสุดก็จะเป็น 250 250 double R นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะขายไปหมดแล้วนะครับ ทางพี่ผู้จัดการพี่เบนซ์ก็ได้ มาเชียร์ขายให้ผมหลายรอบแล้ว แต่ผมยังไม่มีปัญญาซื้อจริง ๆ นะครับ ต้องขอโทษด้วยทางชัยสวัสดิ์ด้วยนะครับ ไม่มีปัญญาจริง ๆนะครับ บอกเลยว่า ตัว 250 ก็ขับดีนะครับ ขับดีแต่ 650 หรือว่า 500 ทางชัยสวัสดิ์เขาก็มีขายอยู่นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ ทุกคนโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะไปจริง ๆ ก็ติดตามช่องทางชัยสวัสดิ์มอเตอร์ไบค์ได้เลยนะครับ แฟนเพจ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube หรืออะไรหลาย ๆ อย่าง TikTok ก็มาแรง แอดไลน์ก็มาแรงนะครับ ช่วงนี้ไปติดตามเขาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีคลิปหน้าให้ดูแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ไปสนาม แต่ในไม่อีกกี่วันนี้เราจะไปเจอกันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลกับชัยสวัสดิ์มอเตอร์ไบค์ครับทุกคน โอเค ไปดูกันเลย คลิปต่อไป